ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ
ขอแสดงความเสียใจ แชดวิก โบสแมน พระเอก Black Panther ถูกมะเร็งฆ่าชีวิตในวัย สี่สิบสาม ปี สื่อต่างชาติได้รายงานการเสียชีวิตของนักแสดงหนุ่มแชดวิก โบสแมน ที่โด่งดังจากหนัง Black Panther และเสียชีวิตลงด้วยโรคมะเร็งลำไส้ด้วยวัยเพียง สี่สิบสาม ปี โดยเพจอย่างเป็นทางการของแชดวิก โบสแมน ใน Facebook ได้ออกมาแถลงการยืนยันข่าวเศร้าว่า เป็นเรื่องน่าเสียใจอย่างประเมินค่าไม่ได้ ที่เราต้องยืนยันการเสียชีวิตของแชดวิก โบสแมน โดยโบสแมนตรวจพบมะเร็งลำไส้ตั้งแต่ปี สองพันสิบหก และต่อมาต่อสู้กับโรคนี้ตลอด สี่ ปี จนโรคได้ลุกลามเข้าสู่ระดับที่ สี่ เขาเป็นยอดนักสู้อย่างแท้จริง พยายามรักษาตัวเองมาตลอด และสร้างผลงานการแสดงในหนังหลายๆเรื่องที่มีคนรักมากมาย ไม่ว่าจะเป็นมาชาว จนถึง Da Five Bloods Ma Rainey's Black Bottom ของออกัสวินสัน และผลงานอีกมากมาย และถือว่าเป็นเกียรติต่ออาชีพเขาที่ได้มอบชีวิตให้ทีชาล่าแห่ง Black Panther เขาเสียชีวิตลงที่บ้านโดยมีภรรยาและครอบครัวอยู่เคียงข้าง ครอบครัวขอขอบคุณสำหรับความรักกับกำลังใจ และขอความเป็นส่วนตัวในช่วงเวลาที่ยากยิ่งมากเช่นนี้